พูดสิหยุดนะสมคิด
หยุดนะสมคิด
ครับหยุดครับ
ไปเร็วสิไป อย่าตามมานะพูดพูด
อย่าตามมานะ
ครับครับไม่ตามครับไม่ตามครับ
ไปเร็วสิค่อยๆเดินเร็วๆหน่อยได้ไหมเธอช่วยฉันพยุงตัวหน่อยสิเดี๋ยวเจอกันหมดแล้วไปเร็วไป มานี่มานี่เร็วสิเร็ว เร็วสิ
อะไรอะไร
สมใจว่ามันเข้าไปในบ้านเราแล้วค่ะคุณป้าปีบ
ว่าแล้วเชอฉันบอกให้เฝ้าไว้เฝ้าไว้ลอดเข้าไปในบ้านจนได้เนี่ยปะโถเฝ้าภาษาอะไร
ผมไม่คิดว่ามันจะกล้าย้อนเข้ามาอีกอะ
เข้าไปสิ
ไปสิ
คุณป้าค่ะนำทัพเลยค่ะคุณป้า
เร็ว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 
ไหนอะ ไหนแล้ว
คุณป้าปีบค่ะสมใจว่ามันขึ้นไปข้างบนแล้วล่ะค่ะ
ข้างบนห้องคุณหนูสิไปแล้ว
แน่ๆเลย
ไปแล้วไป เดี๋ยวแม่ไปเร็วไปเร็ว
กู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 เดี๋ยวลง
นี่เร็วเร็วสิเร็ว โอ้ยโอ้ยอิงได้เร็ว
เฮ้ยเสียงใครวะ
หยุดหยุดนะ
อย่าเลยตาย
หยุดนะพูดสิหยุดนะสมคิด
หยุดนะสมคิด
ครับหยุดครับ
ไปเร็วสิไป อย่าตามมานะพูดพูด
อย่าตามมานะ
ครับครับไม่ตามครับไม่ตามครับ
ไปเร็วเดินเดินดี
เอ้า แล้วคุณผู้หญิงจะไปไหนล่ะครับกลางค่ำกลางคืน เย้ โอ้ยคุณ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 ป้าปีบครับคุณป้าปีบครับคุณป้าปีบครับคุณป้าปีบมันอยู่ข้างล่างมันอยู่ข้างล่าง
ไปไหน
มันพาคุณผู้หญิงไปด้วย
ไปเลยไปเลย
ระวังค่ะคุณป้าค่ะ
อ๋อ คุณหนู
เดินหน่อยได้ไหมลูกโอ๊ย โอ๊ย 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 ลุกขึ้นมาสิลุกขึ้นมาคุณป้ามากันหมดแล้วนี่ นี่นี่เธอเดินเองไม่ไหวหรือยังไงนี่ฉันจะไม่ไหวแล้วนะเร็วสิ
คุณผู้หญิงหนูพยายามแล้วแต่หนูไปไม่ไหวจริง
โอ้ยดูตามมากันหมดแล้ว
คุณหนู หนูเป็นยังไงบ้างเนี่ย นี่
คุณผู้หญิงรีบไปก่อนดีกว่า เดี๋ยวโดนจับไปโรงพยาบาลบ้าอีกแล้วคุณผู้หญิงจริงๆเชื่อหนูเถอะ
โอ้ยจะตามมาอะไรกันนักกันหนา
เร็วๆ
เฮ้ย
หลัง
เฮ้ย
ขาคุณหนู
คุณผู้หญิง
คุณหนู
คุณผู้หญิง
คุณหนูของปีบโถ
คุณผู้หญิงครับ
คุณหนู คุณหนู
เฮ้ย
โอ้ย คุณหนูขาโถ
คุณผู้หญิงคะคุณผู้หญิงคุณผู้หญิงเป็นอะไรมากไหมคะคุณผู้หญิงคะ
เฮ้ยเร็วที่สนใจ
นี่แกไม่ต้องพูดมากเลยรีบตามเร็วๆเข้าสิ
เอาตามสิสนใจตามสิ
ไม่ได้นะ ไปเร็วเข้า
เฮ้ยอย่าหนีนะเว้ยหยุดเดี๋ยวนี้
ไปคุณหนูขาเป็นไงบ้างคะคุณหนูขา เป็นไงบ้างคะ
ไม่เป็นไรจ้ะ
โถเนี่ย เห็นไหมล่ะคะเกือบเดินถูกจับเรียกค่าไถ่นะคะไปเราขึ้นไปพักกันดีกว่านะคะไปลูกไป